ช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ประกาศรายชื่อลุยชิงแชมป์อาเซียนแทบไร้ดาวดัง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้ สี่ สิงหาคม สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเข้าแคมป์เก็บตัวเตรียมพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดระยองประเทศไทย โดยช้างศึกทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ รวมกับกัมพูชา บรูไน เมียนมา โดยมีรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู สิริวัฒน์อิงแก้วสโมสรแพร่ ยูไนเต็ด ธีรวุฒิสวนสันสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ศักดิ์พลนิชกรรมสโมสรจามจุรี ยูไนเต็ด กองหลัง ทรงชัยทองฉ่ำสโมสรชลบุรี เอฟ ซี สุขสันต์บุญตาสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ชนพัฒน์บัวพันธ์สโมสร บีจีปทุม ยูไนเต็ด กฤษดานนทรัตน์สโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด อภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วนสโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี จิรพงษ์รักสงครามสโมสรตราด เอฟ ซี กิติชัยเยดีสโมสรสมุทรปราการ ซิตี้ วรินทร์จำนงหวัดสโมสรชัยนาท ฮอนบีน ธนิสรไพบูลย์กิจเจริญสโมสรเชียงใหม่ ยูไนเต็ด กองหน้า ชูคิดวรรณประภาวสโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด เนติธรแก้วเจริญสโมสรลีโอเชียงราย ยูไนเต็ด วรินทร์วัชรพรามสโมสรลีโอเชียงราย ยูไนเต็ด พัชระชัยนรงค์สโมสรนครปฐม ยูไนเต็ด พันธมิตรประพันธ์สโมสรพีทีประจวบ เอฟ ซี พัดสร้อยมาลัยสโมสรเชียงใหม่ ยูไนเต็ด สำหรับนักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะเดินทางมารายงานตัวที่ House of Thai Football ในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกาเพื่อเดินทางไปเก็บตัวที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีจนเข้าสู่ช่วงทัวร์นาเมนต์ โปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมีดังนี้ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบ นาฬิกาไทยพบเมียนมาที่ระยอง สเตเดียม วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบ นาฬิกาบรูไนพบไทยที่ระยอง สเตเดียม วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบ นาฬิกาไทยพบกัมพูชาที่ระยอง สเตเดียม สำหรับรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาพจากฟุตบอลทีมชาติไทย